กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิว Lucky Draw ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้ผมกับ Lucky Draw ของปืนใหม่ประจำ patch นี้ปืน Grau 5.56 เอาละเราก็มาดูว่าผมว่าแนวทางการตกแต่งการใช้งานและก็ skin ของตัวปืนนี้เนี่ยจะน่าใช้งานและโหดมากขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย และสำหรับของรางวัลหลักใน draw นี้ผมก็คือ skin ของปืน Grau 5.56 ครับผมก็เป็น skin legend ผมที่เป็นมังกรเหล็กเพลิงนะเป็นมังกรแดงนั่นเองถือว่าน่าสนใจผมโมเดลของตัวปืนเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามเลย และถัดมากับตัวละครที่มาคู่กับซีรีส์นี้ผมก็คือตัวละครฟิโอนาในทีมนักรบมังกรนะผมโอ้โหชุดเกราะนี่บอกเลยว่าโคตรเท่ผมมังกรแดงข้างหลังก็มีผ้าคลุมแบบสวยๆด้วยตอนวิ่งเนี่ยก็จะพลิ้วๆแบบสวยงามในส่วนของรางวัลอื่นๆนะผม skin epic ปืนก็จะมีปืน AGR 556ครับผมลายมังกรแดงนะ skin ปืนพกเลเนติ มอเตอร์ไซค์ผม ตัวลายโดดล่ม แล้วก็ทางด้านของตัว Trophy System ตัวตุ้งติงผมเขี้ยวมังกร Calling Card มังกรแดงผมที่เข้ากับทีม C Event ตัวนี้ แล้วก็ตบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ล่าสุด เอาล่ะเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปเปิดกันเลยดีกว่าเหมือนเดิมใครมีคูปอง 1 CP ผมก็สามารถใช้คูปอง 1 CP ในการเปิดได้ผมโอ้โหชิ้นแรกมาผมมาให้ปลื้มเลยของ legend นะผมดูแล้วลางดีเอ้ย ครั้งที่ 2 ของเราผมเพิ่มเป็น 50 CP อันนี้พี่ลิงยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าสำหรับใครอยากจะสุ่มวัดดวงก็ลองสุ่มดูผม 4-6 ครั้งถึง 7 ครั้งเนี่ยยังใช้ CP ไม่มากผมมีโอกาสได้ตัวละครมีโอกาสได้ skin ปืน legend แต่ไอ้ต้องย้ำเสมอว่าอันนี้ก็ดวงแต่ละคนล้วนๆนะในการเปิดหาผมซึ่ง ครั้งที่ 4 ของเราก็ผมมาเป็นโอ้ skin ปืน AGR นะครั้งที่ 5 ครึ่งทางแล้วผม 360 CP มาเป็น skin มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ครั้งที่ 6 ใช้ 680 CP ด้วยกันนะผมมาเป็นโอ้โหท่า emote นะผมแบบมังกรพ่นไฟแบบเท่ๆนี่ถือว่าเฟี้ยวเลยนะสำหรับท่านี้นะให้เลยครับผม ครั้งที่ 7 1,190 CP มาเป็นโอ้โห event emote ครับผม และแย่ละครั้งที่ 8 ของเราเรเนติแน่นอนนะผมปืนพกอ้าวไม่ใช่ครับผมมาเป็นตัวละคร ที่ถือว่าเป็นการให้ดูเลยว่าโอกาสออกก่อนเนี่ยมีนะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงแต่คนนะ ได้ตัวละครก่อนนะผมแต่ตอนนี้ปัญหาคือครั้งที่ 9 เนี่ยมันจะออกอะไรระหว่าง Grau 5.56 กับเลนิติ <laughs> พี่ลิงว่าเลนิติแน่เลยผม ชัวร์นั่นไงว่าแล้วผม แล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 10สำหรับคนที่ดวงเกลือผมก็จะอยู่ที่ 3,800 CP ด้วยกันนะ ก็มาแล้วผมกับ skin legend แรกเลยผมของปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้กับปืน Grau 5.56 ผมกับซีรีส์มังกรเหล็กแดงแบบเฟี้ยวๆ แล้วก็ในส่วนของโมเดลตัวละครนะผมหญิงนี่ถือว่าใช้ได้เลยผมเป็นมังกรแดงแบบสวยๆแล้วก็ทางด้านของโมเดลตัวปืนนะผมในหน้าล็อบบี้ เมื่อกดเข้ามาก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกับสายลมมังกรนะผม แล้วก็ระเบิดมากลายเป็นตัวปืน ในส่วนโมเดลใน gameplay ผมเรียกได้ว่า cutscene นะผมก็ว้าว ชอบเลยผมเป็นซีรีส์ที่เป็นมังกรเหล็กๆ ดูสวยงามดีผม ไม่มีอะไรรกตามากผม แต่ก็มีอะไรแบบแหลมคมใครจับปืนนี่ต้องระวังนิดนึงนะ ระวังบาดมือได้ แล้วก็ในส่วนของ sight dot ถือว่า เป็น sight dot ที่ดูโอเคนะ อาจจะรู้สึกว่ามันมีเสาบังจอบ้างเล็กน้อยผมแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยผมถ้าเกิดว่าเทียบกับตัว dot เริ่มต้นนะ พอมาเปรียบเทียบกับระดับ common แล้วผมซึ่ง common เนี่ย dot มันจะเปลี่ยนไปตามลำกล้องที่เราใส่ผมก็สังเกตได้ว่าการมองเห็นส่วนใหญ่เนี่ยตัว Legend ก็จะดูง่ายง่ายกว่านะ โดยสำหรับตัวปืนระดับ Legend ผม skin นี้เนี่ยเมื่อสวมใส่แล้วมันจะไม่เหมือนกับ skin common ก็คือตัว sight dot มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปนะ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนลำกล้องแล้วก็ตามนะก็คือมันจะ fix ตายตัวเลย และก็สำหรับเอฟเฟกต์การ kill ผมเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ด้วยปืนกระบอกนี้จะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นเหมือนกับมังกรเพลิงครับผมปรากฏขึ้นมาบริเวณศัตรูที่ตาย แล้วก็ยิ่ง kill มากเรื่อยๆ ตัวปืนเนี่ยก็จะยิ่งมีเอฟเฟกต์ที่สวยงามมากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็มีสามารถที่จะเก็บ stack ได้สูงสุดถึง 6 stack ด้วยกัน ก็ในส่วนของ 6 stack เมื่ออัพเต็มแล้ว ปืนมันก็จากสีฟ้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีม่วงๆหน่อยบอกเลยว่าสวยมากเลยนะ ในส่วนของแนวทางการบิวของตัวปืนนี้ผมพี่ลิงก็จะแนะนำ2สายให้เหมือนเดิม สายแรกก็เป็นสาย control ผมยิงระยะกลางระยะไกล ก็ใส่เป็นเซตตามนี้ผมปากกระบอกปืนเป็นโนโนลำกล้องปืนตัว 26.4 ใต้ลำกล้องผมเป็นชาร์ก2 magazine เป็น 50 round กริบหลังครับผมเป็นตัวเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง อันนี้ก็คือสายเน้นแม่นยำในการยิงระยะกลางระยะไกล แล้วก็ถัดมาอีก build หนึ่งผมเป็น build เน้น ATK ผมระยะใกล้ระยะกลางปากกระบอกปืนก็เป็นตัว Tactical เก็บเสียง ลำกล้องปืนเป็น XRK Mark 2ครับผมเพิ่มระยะเพิ่มความไวกระสุน สต็อกก็เป็นตัว XRK เหมือนกันนะผมเป็นซีรีส์2เหมือนกัน เลเซอร์ก็เป็นตัว OWC แล้วก็พันท้ายก็เป็นตัว 50ครับผม แต่เอาจริงเป็น 60 ก็ได้นะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ส่วนของ gameplay การเล่นก็ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ให้ความรู้สึกในการเล่นที่ดูแปลกๆนิดนึงครับผม เป็นปืนสายสมดุลที่ รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยพอกับใน patch นี้เท่าไหร่ผมเพราะว่าถ้าเทียบกับปืน AR อีกแล้ว มันก็ยังมีปืนสายสมดุลตัวอื่นที่ดูใช้งานง่ายกว่านิดหนึ่งนะแต่ถามว่ามันดีไหมก็เป็นปืนที่ดีอยู่ใน patch นี้ผมเป็นตัวที่อยู่ tier สูงๆเลยล่ะแต่ไม่ถึงขนาดว่าติด meta ตัว top นะแต่สามารถเล่นได้ใน meta ในตอนนี้แน่นอน แต่อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าในอนาคตอาจจะมีการ buff เพิ่มความสามารถให้ตัวปืนนี้กลับมาโหดมากๆก็ได้เพราะดูจากใน patch ล่าสุดนี้เนี่ยสังเกตเลยว่าเขาเนี่ย buff ปืนเก่าค่อนข้างเยอะนะและปืนเก่าหลายกระบอกเนี่ยก็สามารถกลับมาเล่นได้แล้วใน patch นี้ผมอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งปืนหนึ่งที่อาจจะเป็นอาถรรพ์ของปืนใหม่ก็ได้ผมปกติปืนใหม่มันมาเนี่ยมันจะยังไม่เด่นขนาดนั้นนะผมมันต้องรอไปอีกสัก 2-3 patch ถึงจะมีการ buff เพิ่มเติมมาให้มีความสามารถเทียบชั้นกับปืน meta ได้นั่นเอง และเพื่อนๆนะคิดเห็นยังไงบ้างครับผมกับ skin legend ใหม่ของปืน Grau 5.56 ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
UAV recon is standing by. Friendly advanced UAV is online. Predator missile on standby. UAV online. Predator missile inbound. Enemy contact! UAV recon ready for deployment. Friendly Shock RC is coming. Predator missile awaiting orders. Friendly advanced UAV. Friendly Predator missile inbound. Keep on them. UAV online. Friendly swarm activated. Friendly advanced UAV is online. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.